สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสุหมองสุบอนที่ติดตามรับชมช่องน้องนัดพบพ่อกับน้องนัดอีกเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะน้องนัดว่าสิไปในเมืองพี่น้อง ไปกับเสี่ยวพี่น้องเอ้ยไปกับหมู่เนาะ หมู่เฮียนแต่เฮียนนำกันไปเลยพี่น้องเอ้ยบ้านเดียวกันเฮิงๆมาพ้อกันเนาะ ตอนนี้กำลังสิไป ในเมือง
เด้อ
ไปเลาะตลาด พาเสี่ยวไปจักเสี่ยวสิไปซื้อหยังแหละ ซาใจก็บ่อยากไปดอกพี่น้องเอ้ย โพดหนาวหนาวแฮง ลมก็แฮงแฮง หนาวก็หนาว ขนาดว่ามีแสงแดดเฮายังบ่แหมแล้วก็บ่ฮ้อนเลย ยังหนาวคือเก่า ลมพัดก็สิปลิวตอนนี้นะ เฮ้ยเฮ้ยค่อยๆเด้อเฮ้ย อย่าไปตำงัวตำควายเด้อเฮ้ย <laughs> ไปกับเสี่ยวพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ เลาะตลาดบ่ฮู้ว่าสิได้หยัง ไปเลย อ้าย เลขก็บ่ใส่ห่ามึง <laughs> ตอนนี้กำลังไปพี่น้องเอ้ย ขี่รถไป ให้เสี่ยวเป็นคนขับดอก มั่นใจเฮ้ย มั่นใจ ในเมืองพี่น้อง กำลังเดินทางพี่น้อง มาสักพักแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี่เสี่ยวกำลังว่าสิพาซนเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย โอ้ย ค่อยไปพี่น้อง เพราะว่าลมแฮง ลมแฮงหลาย ขี้ฝุ่นก็อู้ ไปเบิ่งต่อไปพี่น้องเอ้ย ตอนต่อไปว่าสิเป็นแบบใด ลมแฮงพี่น้อง ค่อยๆเด้อ เอาดีๆเด้อ ยันเขียวเหี่ยสิเนาะ มั่นใจได้ก็ได้ ไว้ใจได้นี่นะ จะให้ขับนี่ เออ <laughs> ตอนนี้มาใกล้สิฮอดอันเส้นทางดำแล้วแหละพี่น้อง เส้นทางดีๆเลยเนาะ ตอนนี้ยังเป็นทางแดงอยู่ ไปเบิ่งตอนต่อไปว่าสิเป็นจั่งใด ว่าเฮาสิได้หยังเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดฮ้านอะหยังก็เฮ้ย ฮ้านกสิกรรมเนาะ ที่ว่าเพิ่นขายพวกที่ว่าเป็นถั่วเป็นแตงเอาไปปลูกเองนะพี่น้อง มีหลายอย่างพี่น้องเอ้ย ในผักหลายชนิดพี่น้อง เอามาปลูก พาเสี่ยวมาซื้อ เขาในข้าวโพดกับผักหอมป้อ เอาหยังแน่เฮ้ย เอาเท่านี้ เออ ไปเบิ่งไปชมอยู่เลาะตลาดต่อพี่น้อง มาฮอดตลาดแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกัน ป้า เสื้อผ้ามีแต่ตัวงามๆ เสื้อผ้าเด็กน้อยงามมาเลย เบิ่งเลย เสื้อผ้าเด็กๆ เราไปเบิ่งไปชมน้องกันพี่น้อง อันนี้เป็นสุดใหม่ สุดไหมลาวเนาะ สินไหมลาวเสื้อไหมลาวพี่น้องเอ้ยงามๆทั้งนั้น แต่น้องนัดได้แต่เบิ่งบ่มีเงินซื้อ <laughs> ไปเฮ้ย อันนี้เป็นส่วนขายเสื้อผ้า จักนางสิเอาหยังนางให้พาเลาะตลอดเลยพี่น้อง ยังบ่ฮู้เลยว่านางสิเอาหยัง นางยังบ่ฮู้จักว่าสิเอาหยังเลย เสื้อผ้างามๆทั้งนั้นเลย นี่เป็นส่วนที่ว่าขายของอยู่ของกินพี่น้องเอ้ยมีหลาก หลายหลายอย่างพี่น้องเอ้ย มีอาหารบ้านนอก อาหารบ้านนอกอาหาร แบบว่าบ้านๆนะพี่น้องเอ้ย มีมากมายหลายอย่างพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมไปนำกันเนาะ ของขายหลายหลายพี่น้องเอ้ย ว้าวผักก็งามพี่น้อง อันนี้เป็นส่วนขายของสดเนาะ ของสดๆเลย ซื้อหมูบ่เฮ้ย
อันนี้โลเท่าไหร่
หมูโลเท่าไรหมูน่ะ โลสี่
เอายังไม่ แม่
เมาหลายแท้เฮ้ย อันนี้เป็นปลาทู อันนี้เป็นอาหารทะเล
15
กุ้งโลเท่าไรสาว
กุ้งโล80
ปลาหมึก หมึกใหญ่ หนวดหมึกปตะยะนั่นเลย จะมันเพิ่นม่วนเนาะ <laughs> อู้ยอันนี้เป็นปลาสดพี่น้อง
28ตั้งละ จ้า ตัวนี้15รุ่นหลัง15เออ เออ 15เออ2
อืม
โล
ตัวใหญ่ปะ15เนาะปลาทูป่ะนี่
จักตรงไหนยังวะ
อืม
เอาแถมมาเลย ปลานิ่นบ่เอาล่ะ
ซื้อปลาทูกินปลาทู แต่แม่นเพิ่นม่วนคัก <laughs>
เจละมวน
เออ ไปทางไหนเฮ้ย เออแม่นมีแต่ของแพงๆ เฮ้ยแตงสิไปซื้อผลไม้มาใส่บาตร เออ ไปซื้อผลไม้เมื่อ ตักบาตรเนาะ มื้ออื่นหรือว่าพรุ่งนี้เนาะเป็นวันพระเฮาสิซื้อผลไม้ สิจักสิซื้อหยังพี่น้องมาเบิ่งนำกัน อันแอปเปิลนี่โลเท่าไหร่เนาะ เออ เอาโลหนึ่ง ซื้อผลไม้มาใส่บาตรพี่น้อง ซื้อเอาแอปเปิลดีกว่า ถ้าเป็นเงินบาทในโลหนึ่งเท่าไหร่นี่
โลหนึ่ง60 บาท
เออ โลหนึ่ง60 บาทพี่น้อง โลหนึ่งซาวบ่
ละกายโลก็ได้
เออ
อันนี้ก็กายโล
อืม บ่ปนก็ได้เออ อันนี้เมื่อตักบาตรได้อพี่น้อง <laughs> ได้แล้วเฮ้ยตัวใดยัง อันมีธงใหญ่ๆซ่อนเฮาในบ่เฮาสิเอาเป็นธงเดียวเลย อันนี้ของใส่บาตรของกินน่ะบ่ได้ซื้อจักสิกินหยัง
โลหนึ่งนะ น้ำตาลน้ำตาล
ผลไม้นะมีหลายอย่างพี่น้องเอ้ย มีทุกอย่างเลย
หมากผับก็มีเด้อหมากผับ
อันนั้นเอิ้นหมักผับบ่ โอ้ แซ่บบ่เฮ้ย บ่เคยกินจักเทื่อ บ่เคยกินแล้วก็ บ่กล้าซื้อ <laughs> มีหลายอย่างพี่น้องเอ้ย มีครบเลยผลไม้เนาะ
ใส่บาตรก็ใส่ปากเนาะ
<laughs> มีแต่ใส่บาตรพรุ่งนี้วันพระก็ต้องตักบาตร เนาะพี่น้อง แสงแดดแห้งหลายเนาะมัวๆมืดๆมัวๆจังได้บ่ฮู้ หนาวจนสั่นพี่น้องเอ้ย หนาวโพดหนาวโพ จนสั่น มือกล้องก็จนว่าสั่นหยอกๆแยกๆกล้องสั่นหลายก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ขณะพี่น้องไล่หูไล่ตาก็ขอโทษนำหลายๆเนาะ หนาวแห้ง ทั้งหนาวทั้งลมลมก็แห้งแห้ง ขับรถมานั่นขี่มอเตอร์ไซค์มานั่น มอเตอร์ไซค์จนสิปลิวใส่รถใหญ่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ลมแห้งโพดแห้งโพ แม่ค้าขายผักพี่น้องผักมีแต่ผักงามๆสดๆพี่น้องเอ้ย ผักสดๆตามตลาดนัดเนาะ ตลาด ได้แต่ผลไม้พี่น้องเอ้ย บ่ได้หยังหลาย ได้แล้ว เอายังอีแน่เธอ ฮะ ซื้อไข่อีกเลย นางยังบ่พอแต่แม่นางเมา พี่น้องอาจสิบ่เคยเห็นเนาะเพราะว่า เพื่อนคนนี้แบบบ่ได้เคยแบบว่าเข้ากล้องเฮาเด้พี่น้อง นานๆพอกันเทื่อหนึ่ง เพิ่นอยู่บ้านนั้นแฟนเพิ่นเนาะ เพิ่นหากะมา ก็เลยมานำกันโดนๆเห็นกันนะพี่น้องเอ้ยเห็นกันแต่ เรียนนำกันพุ่นแหละพี่น้อง มาทางนี้เฮ้ยสิซื้ออันนะก็ซื้อหมักเล่นก็ไหม
โอมเล่น
ไปซื้อหมักเล่นก่อน ห้านนี่เด้เฮ้ยเขาเจ้าขายในใดเนาะ หมักเล่นขายในได้ไหมคะ
เล่นนะทงหาทงแส
อ๋อ เด้อ ซื้อหมักเล่นก่อนพี่น้อง
สองทำเหรอ เจ็ดใส่กระปุก
มังนาวได้ถุงหนึ่งเท่าไหร่
ได้ทง10ก็มีหาเจ็ดก็มี
อืม
นี่ เอาอันนี้ โล15
ขนมพี่น้อง พอแล้วเอ้ย กลับ เดี๋ยวพี่น้องว่าสิบ่ฮู้จักซื้ออันนี้เป็นน้องหมกเด้อพี่น้องเด้อซื้อน้องหมกเนาะ พอแล้วเฮ้ยเมื่อแล้ว ตอนนี้กำลังสิเมื่อบ้านพี่น้องเลย เมื่อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วพี่น้องสบายดี